EP 707 คดีนี้ศาลพิพากษาว่า จำเลยเป็นเจ้าพนักงานตำรวจ มีอำนาจหน้าที่สืบสวนและจับกุมผู้กระทำความผิด แกล้งกล่าวหาพอพานว่าทำผิดอาญา มีการแจ้งความและลงบันทึกประจำวันไว้แล้วซึ่งไม่เป็นความจริง ถ้าไม่อยากให้จับกุม ต้องเอาเงิน ให้ ด้วยความ เกรงกลัวพอพานยอมมอบเงินให้ กรณีนี้เป็นการใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบ ข่มขืนใจผู้อื่น ให้ยอมให้ตนได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน โดยการขู่เข็ญว่าจะทำอันตรายต่อเสรีภาพ ชื่อเสียงของผู้ถูกขู่เข็ญจึงเป็นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการและความผิดฐาน กรรโชกด้วย คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3861/2528 พนักงานอัยการจังหวัดสกลนครโจทก์ จ่าสิบตำรวจปอปา จำเลย คดีนี้ โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยทั้งสองตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 148 337 83 และคืนเงินแก่ผู้เสียหาย จำเลยทั้งสองให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้น พิจารณาแล้วพิพากษาว่า จำเลยที่หนึ่ง กระทำผิดตามฟ้องเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบท ลงโทษโจทก์ ลงโทษตาม มาตรา 148 อันเป็นบทหนัก ให้จำเลยที่หนึ่งคืนเงินแก่ผู้เสียหาย ยกฟ้องโจทก์ ฟ้องโจทก์สำหรับจำเลยที่สองให้ยก จำเลยที่หนึ่ง และโจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยที่สองกระทำผิดตามฟ้องเป็นกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทลงโทษตามมาตรา 148 อันเป็นบทหนัก ให้จำเลยที่สองร่วมกับจำเลยที่หนึ่งคืนเงินแก่ผู้เสียหาย นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษา ศาลชั้นต้น จำเลยที่1ฎีกา โดยผู้พิพากษาซึ่งพิจารณา และลงชื่อในคำพิพากษาศาลชั้นต้น อนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงได้ ศาลฎีกาวินิจฉัยแล้วฟังข้อเท็จจริงว่า เมื่อจำเลยทั้งสองซึ่งเป็นเจ้าพนักงานตำรวจ และนายทาวงสำเนามาพบนายไพศักดิ์ ทิพเสนาและนายกองหานพิบูลผู้เสียหายแล้ว จำเลยที่หนึ่งได้แจ้งข้อหาแก่ผู้เสียหายว่าลักทรัพย์หรือรับของโจรโคซึ่งเป็นความจริง จะขอจับกุม และว่านายทาเจ้าของโคแจ้งความแก่จำเลยที่หนึ่งไว้แล้ว ว่าโคของนายทาหายไป ได้ลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว ตามมาพบโคที่บ้านผู้เสียหาย ถ้าจะไม่ให้จับกุม ต้องเอาเงินมาให้จำนวน 5,000 บาท จำเลยที่สอง ว่าให้จ่าย ค่าสัมมนาคุณให้จำเลยที่หนึ่ง ผู้เสียหายจึงหาเงิน มาให้จำเลยทั้งสองตามที่เรียกร้อง เพื่อมิให้ถูกจับกุม จำเลยที่หนึ่งใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบ ข่มขืนใจ ให้ผู้เสียหายยอมมอบให้ซึ่งทรัพย์สิน โดยขู่เข็ญว่าจะจับกุมผู้เสียหายฐานลักทรัพย์หรือรับของโจร อันไม่เป็นความจริง และผู้เสียหาย เกรงกลัวยอมมอบทรัพย์ให้จำเลยที่หนึ่งตามเรียกร้อง จำเลยที่หนึ่งจึงมีความผิดตามฟ้อง พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายยามาตรา 148 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบ ข่มขืนใจหรือจูงใจเพื่อให้บุคคลใดมอบให้ หรือหามาให้ซึ่งทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่ตนเองหรือผู้อื่น ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 20 ปีหรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 400,000 บาทหรือประหารชีวิต ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 337 ผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้หรือยอมจะให้ตนหรือผู้อื่นในได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือโดยขู่เข็ญว่าจะทำอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพ ทรัพย์สิน หรือ ชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกขู่เข็ญหรือของบุคคลที่สาม จนผู้ถูกข่มขืนใจยอมเช่นว่านั้น ผู้นั้นกระทำความผิดฐานกรรโชก ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี และปรับไม่เกิน 100,000 บาท มาตรา 337 วรรค 2 ถ้าความผิดฐานกรรโชกได้กระทำโดยอนุ 1 ขู่ว่าจะฆ่า ขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายให้ผู้ถูกข่มขืนใจ หรือของผู้อื่นให้ได้รับอันตรายสาหัสหรือขู่ว่า จะทำให้เกิดเพลิงไหม้แก่ทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจหรือผู้อื่นหรือ มาตรา 337 วรรค 2 อนุ 2 มีอาวุธติดตัวมาขู่เข็ญ ผู้กระทำต้องระวางโทษ จำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 7 ปี และปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 140,000 บาท